ในเมืองเล็กๆที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและความหลากหลายของผู้คนมีหญิงสาวชื่อ มีนาผู้มีหัวดีและเฉลียวฉลาดเธอทำงานเป็นนักวางแผนการตลาด ในบริษัทใหญ่ และเป็นที่รู้จัก ในฐานะคนที่คิดกลยุทธ์ได้อย่างเฉียบขาดแม้ว่าภายนอกเธอจะมีรูปลักษณ์ที่โดดเด่น แต่มีนาเลือกที่จะไม่สนใจความสนใจจากผู้ชาย เพราะเธอต้องการมุ่งมั่นในการทำงานและสร้างชีวิตที่ดีให้กับตัวเอง ในวันหนึ่งขณะเดินทางไปทำงานมีนาพบกับชาญ ชายหนุ่มที่ทำงานเป็นช่างซ่อมรถชาญมีรูปลักษณ์ที่ไม่ได้สะดุดตาเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยอารมณ์ขันและการพูดคุย ที่มีชีวิตชีวาแต่เขาก็มีปัญหาชีวิตที่ยากลำบากจนทำให้เขามักจะต้องแบกรับภาระที่หนักอึ้งจากครอบครัว เมื่อมีนาและชาญได้พบกันในสถานที่เดียวกันที่บังเอิญชาญได้ช่วยมีนาเมื่อเธอประสบปัญหาเกี่ยวกับรถของเธอมีนาในตอนแรกรู้สึกไม่พอใจ เพราะคิดว่าเขาคงแค่เป็นช่างซ่อมรถทั่วไป แต่เมื่อได้พูดคุยกันมีนาเริ่มเห็นถึงความเฉลียวฉลาดและความสามารถในการคิดอย่างสร้างสรรค์ของชาญ ขอบคุณนะคะที่ช่วยฉัน มีนาพูดด้วยรอยยิ้ม ไม่เป็นไรครับถ้ามีอะไรให้ช่วยอีกบอกได้เลย ชาญตอบด้วยความมั่นใจ จากนั้นทั้งสองเริ่มพูดคุยกันบ่อยขึ้นชาญมักจะแวะมาหามีนา เพื่อช่วยเหลือเธอในเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ในใจของมีนาเธอเริ่มสงสัยว่าทำไมเธอถึงรู้สึกผูกพันกับชาญในแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ช่วงเวลาที่ใช้ร่วมกันเริ่มทำให้มีนาและชาญเข้าใจกันมากขึ้นแม้ว่าเขาจะไม่ได้หล่อเหลาแต่เขามีความสามารถในการทำให้เธอหัวเราะ และสร้างความสุขในชีวิตของเธอนั่นทำให้มีนาเริ่มคิดถึงสิ่งที่ชาญทำให้เธอรู้สึกในแบบที่ไม่เคยมีใครทำได้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ไม่เหมือนใครความรักที่เกิดจากการเข้าใจและสนับสนุน ซึ่งกันและกัน ท่ามกลางความวุ่นวายของชีวิตที่มีทั้งความหวังและความท้าทาย หลังจากวันแรกที่มีนาและชาญพบกันความสัมพันธ์ของพวกเขายิ่งแน่นแฟ้นขึ้นมีนาเริ่มหาความหมายในตัวชาญมากขึ้น และเริ่มให้โอกาสเขาเข้ามาในชีวิตของเธออย่างเต็มที่ ในวันเสาร์ที่อากาศดีมีนาตัดสินใจชวนชาญไปปิกนิกที่สวนสาธารณะ เพื่อใช้เวลาร่วมกันในบรรยากาศที่อบอุ่น ชาญยินดีและเสนอให้เตรียมอาหารไปด้วย โดยเขาได้เตรียมทำอาหารง่ายๆที่เขาถนัด เมื่อถึงสวนมีนาเห็นชาญจัดการทุกอย่างอย่างมีระเบียบแม้ว่าอาหาร จะไม่ใช่สิ่งที่หรูหรา แต่ชาญทำให้มันดูน่าสนใจและอร่อย ทั้งคู่หัวเราะและพูดคุยกันอย่างสนุกสนานจนเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว จริงๆ ฉันรู้สึกดีมากที่ได้มาอยู่ที่นี่กับคุณ ชาญพูดขึ้นขณะมองมีนาที่นั่งอยู่ตรงข้าม ฉันก็เช่นกัน มีนาตอบด้วยรอยยิ้มคุณทำอาหารอร่อยมากเลยนะ ช่วงเวลานั้นเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและการแลกเปลี่ยนความคิดชาญเล่าเรื่องราว ในวัยเด็กของเขาเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความยากลำบาก และการต่อสู้เพื่อให้ครอบครัวอยู่รอด ซึ่งมีนาฟังอย่างตั้งใจ แต่ฉันก็ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไร้ค่าชาญพูดต่อ เพราะทุกคนในครอบครัวคือแรงบันดาลใจของฉัน มีนาเริ่มเห็นมุมมองที่แตกต่างของชาญ และเธอก็เข้าใจมากขึ้นว่าเหตุผลที่ชาญมีทัศนคติที่ดีเช่นนี้คืออะไรในขณะเดียวกันชาญเอง ก็เริ่มรู้สึกว่าเขาต้องการให้มีนารู้จักชีวิตของเขาให้มากขึ้น รวมถึงความลับที่เขาเก็บซ่อนอยู่ มีนาฉันมีเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกคุณ ชาญเริ่มพูดอย่างระมัดระวัง อะไรเหรอ มีนาถามด้วยความสนใจ ที่จริงแล้วฉันไม่ได้เป็นแค่ช่างซ่อมรถธรรมดาฉันเคยเรียนต่อในด้านวิศวกรรมแต่ต้องออกจากมหาวิทยาลัยเพราะปัญหาทางการเงิน ชาญพูดอย่างอึดอัดแต่ฉันไม่เคยคิดที่จะยอมแพ้กับชีวิต มีนาเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะพูดว่าฉันเข้าใจนะชีวิตมันยากจริงๆแต่ฉันเชื่อว่าคุณมีศักยภาพมากกว่าที่คุณคิด ชาญรู้สึกถึงการสนับสนุนที่มีนามอบให้เขารู้สึกว่า เขามีคนที่เข้าใจและเห็นคุณค่าในตัวเขาและนั่นทำให้เขามีกำลังใจในการทำตามความฝันที่เขาเคยทิ้งไป หลังจากวันนั้นความสัมพันธ์ระหว่างมีนาและชาญได้ก้าวไปอีกขั้นพวกเขาเริ่มเปิดใจคุยกันมากขึ้นเกี่ยวกับความฝันและความต้องการในชีวิตแต่ทั้งคู่ก็ยังรู้ดีว่าความรักของพวกเขายังต้องการเวลาและการพิสูจน์ซึ่งกันและกัน มีนาเริ่มรู้สึกว่าชาญไม่ได้เป็นแค่ช่างซ่อมรถที่ช่วยเธอเท่านั้นแต่เขายังเป็นคนที่ทำให้เธอเห็นคุณค่าในตัวเองอีกด้วยขณะที่ชาญรู้ว่าเขาไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบเพียงแค่เขาเป็นตัวของตัวเองและมีมีนาอยู่ข้างกาย ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและการเปรียบเทียบสองคนนี้พบว่าความรักและความเข้าใจอาจเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต ความสัมพันธ์ระหว่างมีนาและชาญเริ่มเข้มแข็งขึ้นทุกวันทั้งคู่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น ทำกิจกรรมที่สนุกสนานและแชร์ความฝันกันอย่างจริงใจอย่างไรก็ตามชีวิตไม่เคยราบรื่นเสมอไปและอุปสรรคใหม่กำลังรออยู่ข้างหน้า ในวันหนึ่งขณะที่มีนาอยู่ที่ทำงานเธอได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่แจ้งข่าวร้ายเกี่ยวกับบริษัทของเธอบริษัทกำลังเผชิญปัญหาทางการเงินและอาจต้องลดพนักงานลงซึ่งหมายความว่ามีนาอาจต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนในอาชีพของเธอ มีนารู้สึกเครียดและกังวลเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองเมื่อเลิกงานเธอรีบไปหาชาญที่อู่ซ่อมรถทันทีเพื่อปรึกษาและหาคำแนะนำจากเขา ชาญฉันมีเรื่องที่ต้องคุยกับคุณมีนาพูดด้วยเสียงสั่นเครือเมื่อถึงที่อู่ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าชาญถามด้วยความเป็นห่วงเขาจับมือมีนาอย่างเบาๆเพื่อให้เธอรู้สึกสบายใจ บริษัทฉันอาจจะต้องลดคนซึ่งฉันไม่รู้ว่าตัวเองจะอยู่รอดได้หรือเปล่ามีนาตอบฉันรู้สึกว่าอนาคตของฉันเริ่มมืดมน ชาญเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่จะตอบว่ามีนามันยากมากที่เราจะคาดการณ์อนาคตแต่ถ้าคุณมุ่งมั่นและทำงานหนักทุกอย่างจะต้องดีขึ้น แต่ฉันเริ่มรู้สึกเหนื่อยแล้วชาญมีนาตอบด้วยน้ำเสียงที่เศร้าและกลัวว่าฉันจะต้องยอมแพ้ คุณไม่จำเป็นต้องยอมแพ้ชาญยืนยันคุณมีความสามารถและความมุ่งมั่นอยู่แล้วถ้าคุณต้องการฉันจะอยู่ข้างคุณเพื่อช่วยเหลือ คำพูดของชาญทำให้มีนารู้สึกอบอุ่นใจแต่เธอก็รู้ดีว่าปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ปัญหาส่วนตัวของเธอเท่านั้นยังมีอีกหลายคน ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตนี้ ในช่วงเวลาที่เครียดมันทำให้มีนาคิดถึงความสำคัญของการสนับสนุนซึ่งกันและกันเมื่อได้ยินชาญพูดเช่นนี้เธอจึงตัดสินใจว่าไม่ควรปล่อยให้ปัญหานี้เข้ามาทำลายความสัมพันธ์ของพวกเขา ขอบคุณนะชาญฉันจะพยายามให้มากขึ้นมีนาตอบด้วยรอยยิ้มเล็กน้อยเราจะก้าวผ่านมันไปด้วยกัน แต่ไม่นานหลังจากนั้นชาญก็มีเรื่องที่ต้องเผชิญกับอุปสรรคในชีวิตของเขาเช่นกัน เขาได้รับข่าวว่าพ่อของเขาป่วยหนัก และต้องการให้เขากลับบ้านไปช่วยดูแล มีนาฉันต้องกลับบ้านไปดูแลพ่อเขา ชาญบอกกับมีนาอย่างหนักใจ ไม่รู้ว่าใช้เวลานานเท่าไหร่แต่ฉันต้องทำ ฉันเข้าใจนะ มีนาตอบ คุณต้องดูแลครอบครัวของคุณก่อนแต่ฉันจะรอคุณกลับมา การจากลาอาจทำให้มีนารู้สึกเหงาแต่เธอก็รู้ดีว่าชาญต้องการเธออยู่ที่นี่เพื่อสนับสนุนเขาเช่นกันขณะที่ชาญเดินทางกลับบ้านความกังวลในใจของเขาไม่เพียงแต่เกี่ยวกับพ่อของเขาแต่ยังรวมถึงความรู้สึกว่าเขาจะสามารถทำให้มีนามั่นใจในตัวเขาได้หรือไม่ ในช่วงเวลาที่แย่ที่สุดของชีวิตมีนาและชาญต่างต้องเผชิญกับความท้าทายแต่พวกเขายังคงเชื่อมั่นในกันและกันและรู้ว่าความรักและการสนับสนุนจะช่วยให้พวกเขาผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้ หลังจากชาญกลับบ้านเพื่อดูแลพ่อของเขามีนาเริ่มรู้สึกเหงาและว่างเปล่าทุกวันเธอทำงานอย่างหนักเพื่อไม่ให้คิดถึงเขาแต่ความคิดถึงชาญกลับทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดในใจในขณะเดียวกันมีนาได้ยินข่าวเกี่ยวกับบริษัทที่เธอทำงานอยู่ว่าการลดคนอาจเกิดขึ้นเร็วๆนี้ วันที่มีนารู้สึกเครียดที่สุดคือวันที่มีการประชุมใหญ่ ที่บริษัทเธอถูกเรียกเข้าไปในห้องประชุมพร้อมกับเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆเพื่อรับฟังข่าวสารเกี่ยวกับสถานการณ์ของบริษัท เรากำลังพยายามหาวิธีที่จะรักษาพนักงานทุกคนแต่เราอาจจะต้องลดตำแหน่งบางส่วนผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง ถ้าใครมีความสามารถและความคิดสร้างสรรค์สามารถเสนอไอเดียใหม่ๆได้เราจะพิจารณาอย่างจริงจัง มีนารู้สึกกระวนกระวายแต่ในใจของเธอกลับมีความหวังเล็กๆว่าอาจจะสามารถช่วยเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นี้ได้เธอเริ่มคิดว่าเธอควรใช้ทักษะของเธอในการพัฒนากลยุทธ์ใหม่ๆ ให้กับบริษัท หลังจากประชุมเสร็จมีนาเริ่มทำงานเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ เธอทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้แน่ใจว่าความคิดของเธอจะได้รับการพิจารณาและในระหว่างที่ทำงานนี้เธอรู้สึกได้ถึงความมุ่งมั่นที่จะทำให้ทั้งชาญและตัวเองภูมิใจ ในขณะเดียวกันชาญที่บ้านก็พบกับความท้าทายของตัวเขาเองเขาพยายามดูแลพ่อที่ป่วยแต่ความเครียดจากการรักษาพ่อทำให้เขารู้สึกหมดหวังและเหนื่อยล้าชาญเริ่มรู้สึกไม่แน่ใจในอนาคตของตัวเองและถึงแม้เขาจะได้รับการสนับสนุนจากมีนาแต่ความวิตกกังวลในใจของเขาก็ไม่หายไป ทำไมฉันถึงรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นภาระของคนอื่นชาญพูดกับตัวเองขณะนั่งอยู่ที่เตียงพ่อของเขาฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำให้มีนาเสียใจหรือเปล่า ในคืนหนึ่งขณะที่มีนานั่งทำงานอยู่ที่บ้านเธอได้รับข้อความจากชาญมีนา ขอโทษที่ไม่ได้ติดต่อไปนานฉันกำลังยุ่งอยู่กับการดูแลพ่อ มีนารู้สึกตื่นเต้นเมื่อเห็นข้อความของชาญเธอตอบกลับไปว่าไม่เป็นไรฉันเข้าใจแต่ฉันอยากให้คุณรู้ว่าฉันคิดถึงคุณเสมอ การสนทนาในคืนเดียวกันทำให้ทั้งคู่รู้สึกดีขึ้นมากแม้ว่าจะมีระยะทางที่ห่างไกลแต่ความสัมพันธ์ของพวกเขายังคงแน่นแฟ้นผ่านการสนับสนุนและความเข้าใจในแต่ละวัน มีนาฉันต้องการให้คุณรู้ว่าฉันจะไม่ทิ้งคุณฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อดูแลครอบครัวและจะกลับมาให้เร็วที่สุดชาญพูดด้วยน้ำเสียงแน่วแน่ ฉันเชื่อในคุณนะชาญมีนาตอบ เราจะผ่านทุกอย่างไปด้วยกัน ในขณะที่มีนาและชาญต่อสู้กับความท้าทายของแต่ละคนแต่พวกเขาเริ่มเห็นคุณค่าของการมีคนที่เข้าใจและยืนเคียงข้างกันในเวลาที่ลำบาก เมื่อเวลาผ่านไปมีนาตัดสินใจที่จะนำเสนอโปรเจกต์ที่เธอทำขึ้นในที่ประชุมที่จะมาถึงและเธอหวังว่ามันจะเป็นก้าวแรกในการทำให้บริษัทนี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง การตัดสินใจของมีนานี้ไม่เพียงแค่เป็นการต่อสู้เพื่ออนาคตของเธอแต่ยังเป็นการต่อสู้เพื่ออนาคตของชาญด้วยที่พวกเขาจะสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้เมื่อผ่านพ้นความยากลำบากนี้ไปได้ การนำเสนอโปรเจกต์ของมีนาถึงเวลาแล้ว ในห้องประชุมมีนารู้สึกตื่นเต้นและกังวลในเวลาเดียวกัน เพราะนี่คือโอกาสที่เธอรอคอยที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของบริษัทที่เธอทำงานอยู่ เมื่อถึงเวลานำเสนอมีนาพูดด้วยความมั่นใจแม้จะมีความตื่นเต้นอยู่ในใจเธอใช้ข้อมูลและความคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนากลยุทธ์การตลาดใหม่ ที่สามารถช่วยเพิ่มยอดขายและทำให้บริษัทกลับมามีกำไรอีกครั้งการนำเสนอของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจซึ่งสร้างความประทับใจให้กับผู้บริหารทุกคน สิ่งที่เราต้องการคือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าให้กับพวกเขามีนาพูดด้วยความมั่นใจ ถ้าเราใช้แนวทางนี้ฉันเชื่อว่าเราจะสามารถสร้างการเติบโตได้อย่างยั่งยืน หลังจากการนำเสนอสิ่งที่มีนารอคอยก็มาถึงเมื่อผู้บริหารประกาศว่าพวกเขาจะนำแนวทางของมีนาไปพิจารณาและจะมีการสนับสนุนโปรเจกต์นี้อย่างเต็มที่ ความหวังกลับคืนสู่ใจของมีนาเธอรู้สึกว่าความพยายามของเธอไม่สูญเปล่าและการสนับสนุนจากชาญก็ทำให้เธอมีแรงใจในการก้าวต่อไป ในขณะเดียวกันชาญก็กำลังเผชิญกับความท้าทายที่บ้านเมื่อการรักษาพ่อของเขาเริ่มมีสัญญาณดีขึ้น แต่ยังคงต้องการการดูแลอย่างใกล้ชิดชาญรู้สึกว่าต้องทำให้พ่อเขาภูมิใจในตัวเขาและอยากให้มีนาเห็นความก้าวหน้าของเขาในฐานะลูกชายที่ดี เมื่อมีนาและชาญติดต่อกันอีกครั้งหลังการนำเสนอมีนาสามารถบอกข่าวดี ให้ชาญฟังเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่เธอทำได้สำเร็จชาญรู้สึกตื่นเต้นและภูมิใจในตัวมีนาอย่างมาก คุณทำได้ดีมากชาญกล่าวด้วยความดีใจฉันรู้ว่าคุณมีความสามารถและคุณทำให้คนรอบข้างเห็นถึงคุณค่าในตัวคุณ มันเป็นแรงผลักดันจากคุณนะชาญฉันไม่สามารถทำได้ถ้าไม่มีคุณมีนาตอบด้วยเสียงอบอุ่น เราจะทำให้อนาคตของเราดีขึ้นไปด้วยกัน ในที่สุดชาญตัดสินใจว่าจะกลับมาที่เมือง และเริ่มทำงานในสายอาชีพที่เขาฝันไว้เขาได้สมัครเข้าศึกษาต่อในสาขาวิศวกรรมอีกครั้งเมื่อพ่อของเขามีอาการดีขึ้นและในขณะที่มีนาเริ่มต้นการเดินทางใหม่ ในที่ทำงานชาญก็เริ่มเดินทางตามความฝันของเขา เมื่อทั้งคู่เริ่มสร้างอนาคตที่ดีขึ้นพวกเขารู้สึกขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและความรักที่มีให้กันการเดินทางของพวกเขายังไม่สิ้นสุดและพวกเขาก็รู้ว่าความรักที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้นคือสิ่งที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับความสัมพันธ์ของพวกเขา ในที่สุดมีนาและชาญเรียนรู้ว่าความรักและการสนับสนุนซึ่งกันและกันในทุกย่างก้าวคือกุญแจสู่ความสำเร็จที่แท้จริงและในวันที่พวกเขายืนเคียงข้างกันในอนาคตใหม่ทุกอย่างจะเป็นไปได้เพียงแค่มีความเชื่อมั่นในกันและกัน